สวัสดีเจ้า วันนี้มาแอ่วทะเล แดดออกวันนี้ แต่น้ำลง แต่หอยบ่ออก หอยบ่ สงสัยมันคงจะย้ายละ ย้ายลงไปเลิกหน่อย เพราะตะวานี่มันก็ พอแดด ตะวาแดดอยู่ แต่มันลม พอละมีแต่เปลือกมัน เปลือกหอย แต่จุดนี่แหละมันจะมีหอย หอยนางรม หอยแมลงภู่ หอยอย่างนี้แหละ แล้ววันนั้นก็มาถ่ายแล้วรอบแล้วนะ ก็ต้องมาตี้เดิม มันมีแต่เปลือกมันพอละ มันลงน่ะ มันลง พอลุงมันว่ามันลงอัน น้ำเลิกอยู่ มันจะเนียนว่ะ มันจะเลิกๆ ว่ะ นี่กะเปลือกมันนี่ นี่ก็หอย บ่ได้รอมันแดดเด้ บ่ได้หน้าฮ้อนถึงกำแล้วนี่มันบ่ฮ้อนแต่เนี่ย มันยังมาหนาวอยู่ ยังเสื้อกันหนาวกันอยู่ มันก็ซ้ำได้เอาอันรองเท้าบูทรองเท้านั่นลงมาเนาะ พอละ แต่หอยจุบ หอยจุบจุบนี่มีอยู่นะ จะฮักกะจุบ บ่ฮักกะจุบนี่มีปะเลอะ พอมันแห้งนะ นี่ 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 ติดนี่ เห็นกะ เอาละ นี่ นี่มันแดดไปนะ บ่หันฮะ ลงไปน้ำพุ้นเด้อ เอา ฮักกะจุบ บ่ฮักกะจุบ มีนักขนาดหอยจูบ โอ้ย หล่น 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 ก้อนหิน ก้อนหินเนาะ ก็ละหอย วันนั้นมาถ่ายตอนนี้มีอยู่นะ จะไปปู๊นตีนะมั้งนะ เพราะเปลือกหอยแครงก็มี เป็นเปลือกมันนะ มาถ่ายหอยนะ บ่ได้หันละ อันนี้ เดี๋ยวนะ ผมหลอบกันนะ พอดู อันนี้หอยจูบนะนี่นะ พอดู หอยน้อยๆ นั่นนะ หอยจุบ หอยจุบ จุบ พอละ นี่เป็นเปลือกมัน พอละ ขาวๆ นั่นเปลือกมันทั้งนั้น มันลงไปน้ำ ลงเลิกอยู่อะ มันยังบ่ขึ้นแต่เตี้ย ยังสักปางพุ้นละ เปิ้นว่า ยังสักเดือนนึ่ง แต่มันจะมีแหมจุดนึ่ง มันก็ไปไก๋เนาะ บ่ได้ไปเลยวันนี้ รีบ เอาละ มาส่องอันนี้หื้อผ่อกั๋น แดดเนี่ย แดดเนาะ เย็น วันนี้วันทำงาน ข้าเจ้าก็บ่ได้